จะเปรียบเทียบการเก็บ พริก ขี้หนู แบบใส่ถุงพลาสติกเอาไว้กับ ใช้ใบตอง เอาใบตองซ้อนกันสักสองชั้น แบ่งมาสักส่วนหนึ่ง เปรียบเทียบให้เห็น อันนี้ ในส่วนที่เหลือ เอาใบเก็บไว้บ้าง นี่ก็ ห่อด้วยใบตอง ห่อด้วยใบตอง ได้หนึ่ง เมื่อห่อเรียบร้อยแล้ว ก็ เก็บไว้ในถุง พลาสติก นะคะ มัดยางอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ถุงนี้ก็มัดยาง แล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็น จะได้เปรียบเทียบกันว่าจะเป็นอย่างไรเก็บมาสิบห้าวันแล้ว
ไม่ใช่พี่ นะท้ายเลย
พริกนี้เก็บมาสิบห้าวันแล้วนะ เนี่ยใบตองก็ เริ่มเหี่ยวละ เนี่ยดูพริกยังสดใบก็ยังเขียวอยู่เลย เราสามารถจะเก็บไว้ได้นานทีเดียว เนี่ยใบพริกเนี่ยก็ยังสดเขียวอยู่เลย นี่สิบห้าวันแล้ว เดี๋ยวจะเก็บต่อดูซิว่าเมื่อเราห่อใบตองไว้แล้วเนี่ย เราสามารถจะเก็บไว้ได้กี่วัน ก้านพริกก็ยังเขียวนะเนี่ย เขียว แข็ง ยังไม่เหี่ยวเลย นะ